กระผมอดิศรเพียงเกษครับ พลันที่พรรคเพื่อไทยเปิดตัว คุณเศรษฐาทวีสิน เป็นที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ประยุทธ์เถื่อนโอชาเต้นเลยครับ <laughs> เขาเก่งอะไรเขาเด่นอะไร ประเทศไม่ใช่ธุรกิจ แม่แค่เปิดตัวนี่ก็ตื่นเต้นสั่นขาสั่นไปเลยนะประยุทธ์นะ ก่อนที่จะถามว่าคนอื่นเก่งอย่างไรเนี่ย ผมอยากถามว่าแล้วคุณประยุทธ์เนี่ยเก่งยังไง คุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเหาะเหินเดินอากาศได้เลยครับ ที่มาเข้าสู่อำนาจเนี่ย คุณเป็นกบฏ คุณทำรัฐประหารมา ก่อการกบฏรัฐประหารและมานิรโทษกรรมให้ตนเอง อ้างว่าอย่างโน้นอ้างว่าอย่างนี้ แต่ที่แท้ก็คือนักรัฐประหารนักก่อการกบฏนั่นเอง เก่งในการใช้กำลัง แต่สมอง <laughs> 84,000 เซล 84,000 เซนอะไรทำนองนั้นครับ คิดการบริหารประเทศในด้านเศรษฐกิจล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า จะมีอะไรเทียบกับคุณเศรษฐาทวีสินแทบจะไม่มีครับ คุณประยุทธ์ครับ คุณเนี่ยเข้าสู่อำนาจยังไม่พอทำให้ชาติต่างประเทศอารยประเทศเขาไม่คบค้าสมาคมด้วยนานครับทำให้ชาติบ้านเมืองถอยหลังเข้าคลองเป็นหนี้10 ล้านล้านหนี้ครัวเรือนหนี้ส่วนตัวอุปโภคสินค้าอุปโภคบริโภคขึ้น เศรษฐกิจตกต่ำแก๊สน้ำมันขึ้นราคา ไม่มีปัญญาแก้ปัญหาต่างๆ แน่นอนประเทศไทยต้องใช้บุคลากรที่มีความเข้าใจด้านเศรษฐกิจครบวงจรครับ ประยุทธ์เนี่ย <laughs> มันยังไงครับ ผมเองเนี่ยเป็นยังจะดีกว่าคุณนะโทษนะครับ เพราะผมนี่ก็มีประสบการณ์นี่ไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นนะครับ ใครก็ได้มันเหนือกว่าประยุทธ์เถื่อนโอชาอย่างแน่นอน ครับขายาสั่นเป็นพระไม่มีใครบวชให้ห่มผ้าเหลืองเองไร้อุปัชฌาย์โจรห่มผ้าเหลืองแล้วมาเทศนาคนทั่วบ้านทั่วเมือง พอแล้วประยุทธ์ครับ ผมเองก็ไม่อยากไปตำหนิอะไรคุณมากมาย คุณต้องรู้จักคำว่าพอ ถ้าไม่พอชะตากรรมของคุณหลังจากหมดอำนาจ จะไม่มีใครคบค้าสมาคม จะยิ่งกว่าสุจินดาคราประยูรจะยิ่งกว่าเผด็จการใด ๆ ที่ทำแก่ประเทศชาติในการก่อการกบฏ ไม่เชื่อรอระยะเวลาในการเลือกตั้งครับ ปลดระวางประยุทธ์จันทร์โอชา เปิดทางให้คนที่เข้าใจระบบเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชน มาแก้ไขปัญหาดีกว่า อย่าสัมพันธ์ขวาง อย่าขวางกระแสประชาชน ประยุทธ์เถื่อนโอชา ออกไป ถอยไป